ครับนะครับการทำเทรลเลอร์ลากเรือนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ สำหรับเพื่อนๆชาวเรือนะครับที่สนใจนะครับ ครับ เดี๋ยวเตรียมใส่หางลากใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ใส่เรือลำนู้นนะครับลำที่ทำ ไว้ทำสีลำนู้นนะครับ กำลังทำสีครับ ขัดอย่างดีช่างสแตนเลสกำลังขัดนะครับ ส่วนเทรลเลอร์สีเหลืองนั่นน่ะเรายืมเขามาครับ ก็เลยต้องเอาไปคืนครับต้องใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ ลูกน้องก็เชื่อมไปนะครับ ส่วนผมก็สร้างสามล้อนี่คันนะครับ ทำเหมือนสนุกสนานครับ